สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันเรื่องลิขสิทธิ์คืออะไรนะครับแบบไหนที่ใช้ได้แบบไหนใช้แล้วละเมิดสิทธิ์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์เนี้ยผมมักจะพูดเสมอว่าอะไรที่เราไม่ได้สร้างขึ้นเองนะ มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของเราแน่นอนนะครับเป็นของคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแบบไหนที่เรานะครับเอามาใช้ได้ใช้ไม่ได้เราควรจะรู้กันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับมีกี่ประเภทอะไรยังไงมีสัญลักษณ์อะไรยังไงนะครับ ลิขสิทธิ์นะครับคืออะไรลิขสิทธิ์หมายถึงนะครับสิทธิแต่เพียงผู้เดียวนะครับที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่สร้างสรรค์นะครับโดยได้เริ่มนะครับการใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถและความอุตสาหะของตัวเองในการสร้างสรรค์ไม่ลอกเลียนงานของคนอื่นนะครับอันนี้ก็จะชัดเลยนะครับอะไรที่เราสร้างสรรค์เองความรู้ความสามารถของเรานะครับเป็นลิขสิทธิ์ของเรานะครับถ้าตัวไหนเราไม่ได้ทำตามที่ว่ามาคนอื่นเขาทำมานั่นคือเราผิดลิขสิทธิ์แล้วนะครับแม้แต่ตอนนี้นะครับขณะที่ผมกำลังบรรยายเนี่ยนะครับ เอกสารตัวนี้นะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเอามาจากไหนก็ขออนุญาตณตอนนี้เลยนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวอย่างภาพข้อความทั้งหมดนี้ครับขออนุญาตด้วยนะครับเพื่อเอามาเป็นความรู้นะครับ โอเคนะครับเรามาดูว่านะครับสัญลักษณ์ต่างๆนะครับที่เป็นลิขสิทธิ์เนี่ยมีแบบไหนอย่างไรนะครับและมันมีความหมายยังไงนะครับ ตัวแรกนะครับตัว R นะครับเวลาเราเห็นแบบนี้นะครับตัว R นะครับอันที่2ก็คือ TM อย่างเงี้ยนะครับเอาตัว R ก่อนนะฮะถ้ามีตัว R ในวงกลมเนี่ยย่อมาจาก Register Trademark นะครับหมายถึงเครื่องหมายการค้านะครับจดทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสัญลักษณ์ตัว R แบบนี้นะครับ ในสินค้าซะมากกว่านะครับ ก็ TM เนี่ยเป็นยังไงนะครับตัว TM มันจะเป็น ย่อมาจาก Trademark นะครับต่างกันนิดหนึ่งนะครับ Register Trademark กับ TM ก็คือ Trademark นะครับเป็นเครื่องหมายทางการค้านะครับ ที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับมีวงเล็บด้วยนะฮะ ที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับที่เจ้าของเป็นกรรมสิทธิ์นะครับหรือเจ้าของสินค้าใช้เป็นสัญลักษณ์ให้บุคคลจดจำสินค้าของตนนะครับ ไม่ให้ไปสับสนกับสินค้าอื่นใช่ไหมครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับระหว่างตัว R กับตัว TM นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับ เขาไปจดทะเบียนอย่างถูกต้องแล้วนะครับเขาถึงจะได้เปลี่ยนเป็นใช้สัญลักษณ์ R ได้นะครับนั่นก็คือตอนแรกเนี่ยนะครับเราใช้ TM ก่อนนะครับ พอเราไปจดทะเบียนอย่างถูกต้องมันก็จะกลายเป็นตัว R นั่นเองนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ R กับ TM นะครับเป็นเรื่องของการจดทะเบียนทางการค้านะครับ จากนั้นนะครับ SM นะครับถ้าเราเจอ SM นะย่อมาจาก Service Mark นะครับหมายถึงนะครับบริการนะครับ Service ก็คือบริการเป็นเครื่องหมายทางการค้าที่เจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าจดจำนะการบริการของตนไม่ให้สับสนนะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เช่นนะครับเครื่องหมายเจ้าของโรงแรมธนาคารสายการบินนะครับแต่ถ้าไปจดทะเบียนแล้วมันก็จะกลายเป็นตัว R เหมือนกันเห็นไหมครับSM เนี่ยเมื่อจดทะเบียนเสร็จก็จะกลายเป็นตัว R นะครับ TM จดทะเบียนเสร็จก็จะกลายเป็นตัว R อย่างนี้นะครับโอเคนะครับ ตัว C ล่ะนะครับตัว C C ย่อมาจาก copyright หรือคำว่าสงวนลิขสิทธิ์นะครับ เป็นเครื่องหมายแสดงว่างานชิ้นนั้นมีลิขสิทธิ์นะครับ ใช้กับงานสร้างสรรค์ทุกประเภท เช่นนะครับ งานวรรณกรรมงานศิลปะงานดนตรีภาพยนตร์นะครับ ซึ่งงานสร้างสรรค์เหล่านี้นะครับ สร้างขึ้นมาไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนเห็นไหมครับเขาจะเน้นเลยนะครับ ตัว C เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปจดทะเบียนนะครับ ผู้สร้างจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทันทีนะครับ แม้ไม่ใส่เครื่องหมายไว้ก็ตามเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คนคนนั้นนะครับ สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลิขสิทธิ์ทันทีนะครับ แม้แต่เขา ยังไม่ไปจดทะเบียน มันก็เป็นสิทธิหรือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะครับ ในการเอามาใช้เนี่ยเราจะต้องขออนุญาตนะครับ หรือได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องจากเจ้าของก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ บางครั้งนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าบางครั้งจะใส่เครื่องหมายเลขปีไว้ด้วยนะครับ ถ้าใส่แบบนี้หมายถึงระยะปีที่เขาสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ว่าตั้งแต่ ปีไหนจนถึงปีไหนนะอย่างเช่นตัวอย่างนี้ copyright นะครับ 2015 ถึง 2020 นะนี่คือช่วงปีที่เขาสงวนลิขสิทธิ์นะครับ แสดงว่าก่อนหน้านี้หรือหลังหน้านี้ก็นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือตัว C นะครับ จากนั้นตัว C แล้วก็มีคำว่า all rights reserved นะครับ ตัวอย่างตัวนี้นะครับเนี่ยที่เป็นวงกลมสีฟ้าๆตัวนี้นะครับ all rights reserved นะครับ เป็นการปกป้องสิทธิ์ทุกอย่างนะครับสงวนลิขสิทธิ์ทุกประการ ห้ามคัดลอกส่วนใดส่วนหนึ่งเห็นไหมครับ เครื่องหมายการค้าที่เป็นสัญลักษณ์สากลนะครับ อย่างนี้นะครับ ปกป้องทุกอย่างเลย all rights reserved คือปกป้องทุกอย่าง ห้ามคัดลอกส่วนใดส่วนหนึ่งเลยนะครับ เป็นเครื่องหมายการค้านะครับ ตัวนี้ copyright ตัวนี้นะฮะ จากนั้นเรามาดูนะครับ CC ล่ะนะครับ CC ตัว C 2 ตัวในวงกลมเนี่ยนะครับ ย่อมาจาก Creative Commons นะฮะ ซึ่งนะครับเรา ได้รู้จักตัว C เดียวไปแล้วเนาะว่าเป็นองค์กรที่สร้างผลงานขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้นะครับบางส่วนก็ได้ส่วนสงวนลิขสิทธิ์นะครับทำให้เกิดนะครับตัว C 2 ตัวคือ Creative Commons ขึ้นมานะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับจะมีความยืดหยุ่นกว่าแบบแรกนะครับ สามารถนำผลงานเหล่านี้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ การนำไปใช้ก็ต้องมีเงื่อนไขอยู่ดีนะครับ เช่นต้องระบุที่มานะครับ ไม่ดัดแปลงนะฮะ ไม่นำไปใช้ประโยชน์ในทางการค้าอย่างเงี้ยนะครับ อย่างบริษัท Microsoft เขายกตัวอย่างนะครับ ก็ได้นำ Creative Commons นี้นะครับ CC 2 ตัวนี้ มาใช้กับโปรแกรม Microsoft Office ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ CC นะครับ ซึ่งนะครับใน CC นี้ก็นะครับ พูดไปแล้ว ต่อไป P นะครับ ตัว P ในวงกลมย่อมาจาก Copyright Phonogram นะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านเสียงนะครับ ลิขสิทธิ์ด้านการบันทึกเสียง Phonogram ตัว P นะครับ เราจะเห็นด้าน เทป CD ตัวอักษรโฟโนแกรมในภาษาอังกฤษนะครับแบบ British จะใช้คำว่า sound recording ก็ได้นะฮะ การกำกับด้วยสัญลักษณ์เครื่องหมาย R T M S M C P เหล่านี้ ถือเป็นเครื่องหมายการค้าที่เป็นสัญลักษณ์สากลนะครับมีความหมายเข้าใจกันทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเราไปเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับเราก็จะเข้าใจว่ามันคือลิขสิทธิ์ประเภทไหนนะครับบางอันก็จะเป็น trademark นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเครื่องหมายทางการค้านะครับ R ก็นะครับ เป็นเครื่องหมายทางการค้าที่จดทะเบียนแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเข้าใจนะครับ โอเคนะครับสัญลักษณ์นะครับที่ใช้ใน CC มันจะยังมีย่อยเข้าไปอีกนะครับเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับใน4อย่างนี้หมายถึงอะไรนะครับ ใน CC นี้นะครับรูปแรกนะครับรูปแรกถ้ามีคำว่า by นะครับหรือเป็นรูปคนแบบนี้นะครับเวลาเราจะไปโหลดภาพนะครับหรือโหลดอะไรที่อยู่ใน Google อย่างเงี้ยเรามักจะเจอนะครับสัญลักษณ์เหล่านี้นะ by เป็นเครื่องหมายรูปคนนะครับหมายถึงนะครับการนำไปใช้จะต้องอ้างอิงกลับมาถึงผู้เขียนเห็นไหมครับ ให้อนุญาตต่อไปแบบเดียวกันคือนะครับคนอื่นนำไปใช้ต่อได้แต่ต้องอ้างอิงกลับมาที่เจ้าของพูดง่ายๆว่าต้องอ้างอิงนะครับเวลาเอางานของเขาไปใช้เนี่ยครับให้อ้างอิงแหล่งที่มานะครับถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์นะครับตัวคล้ายๆตัว C คว่ำมาทางนี้นะฮะ เครื่องหมายลูกศรเราเรียกว่า SA ยินยอมให้มีการดัดแปลงงานได้นะครับโดยไม่ต้องมอบความยินยอมต่อไปด้วยนะครับแต่ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า และต้องอ้างอิงแหล่งที่มาเห็นไหมครับ หมายความว่านะครับยินยอมให้ดัดแปลงนะครับโดยไม่แต่ต้องได้รับความยินยอมนะฮะแต่ห้ามใช้เพื่อการค้านะครับแล้วก็อ้างอิงแหล่งที่มาเห็นไหมครับนี่คือลิขสิทธิ์แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมาย dollar sign แล้วก็ ขีด เฉียงๆแบบนี้นะครับ ขีดคาดนะครับก็คือ NC นะครับ ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้านะครับนำไปใช้เพื่อการค้าเช่นถ้าเราไปเจอแบบนี้นะครับเราเอามาใช้ ในการศึกษานะครับเราก็สามารถจะใช้ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปหาเงินนะครับไม่ได้เอารายได้เข้าตัวเรานะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับเรียกว่า ND นะครับ คือต้องใช้งานต้นฉบับเท่านั้นโดยไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับความหมายของตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับว่า ถ้าเราเอามาใช้แต่ละอย่างนะครับ เราจะต้องทำอย่างไรนะครับบางอย่างก็ต้องขออนุญาตนะครับบางอย่างก็นะครับห้ามดัดแปลงนะครับบางอย่างก็ต้องอ้างอิงนะครับ โดยภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับอะไรที่เราไม่ได้ทำเองนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของคนอื่นนะครับดีที่สุดก็คือการขออนุญาตเจ้าของผลงานนะครับแล้วก็อ้างอิงแหล่งที่มานะครับก็จะช่วยให้เรานะครับใช้ ผลงานนั้นๆนะครับโดย ไม่ผิดนะครับไม่ผิดหรือไม่ก็ถ้าผิดก็น่าจะอนุโลมกันได้นะถ้าเราไม่เอาไปทำเพื่อการค้าเป็นต้นนะ <laughs> ยังไงก็นะครับลองหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมก็เอามา อธิบายเล็กๆน้อยๆให้พอเข้าใจนะครับในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ